สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านอยู่กับผมการอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ทำให้ทำมาทำตามคำสั่งกันนะครับ โดยเราใช้ Kai Studio นะครับผม ไปดูคลิปกันเลยครับ เฮ้ โอ้เพื่อน เพื่อน
ฮะ
ตื่นได้แล้ว เรามาเราจะมาเล่นอันนี้เราจะมาเล่นนี้ไม่ใช่หรอ
อะไร อะไร
เล่นนั้นนะทำตามคำสั่งอะ
เออใช่
ไปปะ มา
ปะ
ในชีวิตจริงนะ เป่ายิงฉุบ
ยิงจบ
โอ้
เอ้ยชนะ
เนียวชนะเฉยผมออกกรรไกรครับก็ออกค้อนนะ อ่ะคำสั่งอะไรครับ
เออ
ไม่เอาคำสั่งปิดคลิปนะ <laughs> เอาคำสั่งอะไรครับ
ต้องไปหา ผู้ชายหนึ่งคนมาเป็นแฟน
อ๋อโอเค เฮ้ยเธอ คนไทยหรือคนอังกฤษเนี่ยเอาคนอังกฤษได้ทีมไทยใส่เลย เออ เป็น แฟน เราไหม
หาผู้ชายนะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
นี่ผู้ชายอ่ะเพื่อนเนี่ยผู้ชาย วัด โอเคอ่ะไปละ ได้ละได้ละหนึ่ง
ต้องให้ได้ต้องเป็นแฟนให้ได้
โอ้ไม่เอา
แล้วอยู่ข้างบนรอ
เขาไปแล้วอ่ะ
ก็ไปหาคนใหม่สิ
ให้เป็นแฟนให้ผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ไม่เป็นแฟนเราหน่อยดิ
ไม่
โอเคจบ
เอาเฮ้ย ลื่นเกิน
ตายแล้วเสื้อคำสั่งแล้วสินะ
อ่ะ
เมื่อกี้ก็ไปขอเป็นแฟนแล้วไงแต่เขาไม่เอา ปะคำสั่งเราจะเอาคำสั่งง่ายๆนะ อ่าไปไปทำไงดีว่า ไป
อะไรอะไร
อืมทำไงดีว่า
อะไรเหรอ
ลง เดทบันไดแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาแป๊บนึง ตามมาตามมา
เราอยู่ไหนวะ ฉันแหลกอ่ะ
เออลงมาลงมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่สระว่ายน้ำมาที่สระว่ายน้ำ
ได้ได้ที่สระว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่
ว่าไงอ่ะ นั่ง
แล้วก็ อ่ะเราขึ้นลงลงบันไดนี้แล้วก็ขึ้นมาโดยห้ามใช้ลิฟต์ ขึ้นลงบันไดห้ามขึ้นลงบันไดโดยห้ามใช้ลิฟต์อ่ะ แต่จะเหนื่อยนิดนึงนะ เออซื้อของหน่อยมีของอะไรให้ซื้อเนี่ยโอ้แพง
เฮ้ยไหน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ มันยังไม่สวยเฮ้ยอยากลองต้องลองละเงินเรามีอยู่เดี๋ยวค่อยไปเล่นสเก็ตบอร์ดเอาก็ได้
ฮะ
ฮะมือนี่นะ เออแค่มือ
เห็นแล้วไปไป
เสร็จแล้วเหรอ
ไป
อันนี้นะฉันขอเปลี่ยนของก่อน
ได้
ของนี้มันไม่สวยเลยฉันขอเปลี่ยนของแป๊บนึง
ได้
โอเคมาใจนายออกคำสั่ง อยู่ไหนแล้วล่ะอยู่ไหนแล้วล่ะ
ฮะ ตกอ่ะต้องขึ้นมาใหม่
โอเคมาเอาคำสั่งเลยเราเอาคำสั่งไม่ยากนะแค่เหนื่อย
เออ ขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่
ทำอะไร
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอนึกก่อน
อืมได้
ห้ามขยับ ห้ามขยับตัวหนึ่งวัน
หนึ่งวันเลยอ่ะ
เออ
แต่นี่นี่มันไม่มีวันนะมีแต่คืน
เออหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กี่วิเอากี่วิแล้วกันเพราะว่าในนี้มันมัน
หนึ่ง เออไม่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเออนึกก่อน เออ สองนาที
สองนาทีร้อยยี่สิบวิใช่ไหมโอเคได้นะ
ได้
หนึ่ง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสามเรื่องเพื่อน
ยี่สิบสองยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามแปดหนึ่งร้อยสามเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยสี่เอ็ดหนึ่งร้อยสี่สองหนึ่งร้อยสี่สามหนึ่งร้อยสี่สี่
เสร็จยัง
เอ๊ะนะเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมโอ้นับเลยมาเยอะเลย
เออ
นับเลยเยอะมากโอเคเสร็จละอุ้ยเหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยเพื่อนขายเป็นตะคริวช่วยด้วย ขาเป็นตะคริว
แค่นี้ก็เป็นตาเขียวแล้ว มาตาในสั่งฉัน
เออ ขาเป็นตะคริวต้องออกกำลังกายเออโอเค
ทำอะไรให้ฉันทำอะไร
อ่าทำอะไรง่ายๆนะวิ่งรอบบ้าน
โอเคได้
ตั้งแต่ตั้งแต่รั้วมาถึงรั้วอีกรอบวิ่งตั้งแต่รั้วไปถึงสระน้ำแล้วก็กลับที่รั้ว ต้องตามไปดูนะเผื่อมีคนโกง เนาะ อาจจะแลกมาด้วยความเหนื่อยนะ เวลามันเวลามานั่งชมนี่ดีกว่า
อื ม โอ้โห
อืมฮึ
โอ้โห
อ่าเพื่อนเสร็จยังเนี่ย
เฮ้ยเสร็จแล้วเนี่ย เห็นใช่ไหมเพื่อน เห็นอยู่ข้าง
ไหนเรามาดูที่หน้าประตูแล้วเออความไม่โกง
หน้าบ้าน เฮ้ย
เอ๊ะเสร็จแล้วจะเอาคำสั่ง
นายต้อง ตามหาฉัน
จะฉันแอบอะเหรอได้
ใช่นายอยู่ฝั่งนู้น
เอานี่เอาจากบ้านเลยแล้วกันนะ ต้องมีคำใบ้นะ เออเรามาเต้นกันดีกว่านะครับระหว่างนี้ ข้อที่ทำแบบนี้ก็นะคะก็คือเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเอ๊ยโยโยโย
เสร็จแล้วเพื่อน
เสร็จแล้วเหรอฉันจริงๆขอนี่เต้นเพลงไปหาดีกว่าเพลง
หาฉันได้
Is Dynamite ตึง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 
ตึงตึง
บายหน่อย
ตึงนอกรั้ว
นอกรั้วอีกแล้วเหรอ
ใช่
เป็นอะไรกับนอกเรือนอกเรือ what the fuck เป็นอะไรกับนอกรั้วหรือเปล่าเพื่อน
ไม่เป็นไรอ่ะเป็น
อยู่ที่อยู่ที่นี้หรือเปล่าอ่าทะเล
ไม่
ไกลไหมเนี่ย อยู่ตรงถนนหรือเปล่า
ไม่ใช่เนาะ
อยู่ตรงไหนวะ
แล้วนายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่อยู่ข้างนอกรั้วเลย เดี๋ยวกำลังกำลังเดินตามหาที่ถนน อยู่ไกลเปล่า
ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ไกล ผมคิดนะครับคุณผู้ชมว่าเขาอยู่ที่ไหน ผมกำลังวิ่งไปหาอย่าเดินสิอย่าเดินอย่าเดิน
เอาโอเคไม่เดินก็ได้
คุณอยู่ไหนครับตอนเนี้ย
ก็นอกรั้วไง
นอกรั้วมันก็มีที่เดียวที่มันแอบได้ครับคุณผู้ชมอ่ะไม่อยู่อ่ะบนรถไงรถตู้
ที่ไหน
นอกรั้วจริงเปล่า
อืม
รั้วบ้านหรือว่าประตูบ้านกันแน่
รั้วบ้านไง แล้วคุณอยู่ไหน
มาอยู่ที่เครื่องบินอ่ะ อยู่ที่สระว่ายน้ำหรือเปล่า อยู่ที่บ่อน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้ผมไม่บอกคุณแล้ว
ที่ทะเลยังไม่อยู่อ่ะ
บอกคุณใช่ไหม
คุณผู้ชมครับเราต้องลงมาที่ทะเลเลย ไกลเปล่า
ไม่อะ
ไม่ไกลซะด้วยเชิญตรงนั้น
แต่ขึ้น อย่าขึ้นลิฟต์นะ
ทำไมอ่ะ
เออน่ะ ตกก็ได้
อยู่ที่บันไดเนี่ยเหรอ
นายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่าง
ขึ้นมาสินายทำอะไร ข้างล่างอ่ะฉันอยู่ข้างบนนะ
เออเหรอ
แต่ห้ามขึ้นขึ้นลิฟต์นะ
ได้
บอกเลยห้ามขึ้นลิฟต์
อ่า นั่นปิดคอมฉันมอง โป้ง ที่นั่นอะเห็นละ ทำอะไรในซอกนั่นน่ะฮะ
ไม่มีอะไรเลย
บายคำสั่งคำสั่ง
อ่ะ
สาธิตคำสั่งก่อนอันนี้ไม่ค่อยยากนะแต่ทำนานหน่อยขึ้นมาก่อนขึ้นมาอยู่ที่สระว่ายน้ำ อันนี้มีการสาธิตด้วยนะสาธิตวิธีเล่น
ยังไงอ่ะ
ไม่มีนะที่คนหัวหน้ามันตกเล่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ แป๊บนึงนะน่ะขึ้นแป๊บนึงนะ น่ะขึ้นล่ม แล้วก็ไต่ขึ้นไปชั้นสองให้ได้
โอเคได้
จะขึ้นทางไหนก็ได้ทางนี้หรือทางนู้นก็ได้ได้หมด เดี๋ยวรอชั้นสองนะ
เขี่ย
คุณจะขึ้นทางไหนครับ ทางห้องนอนหรือเปล่า
นี่ ตะเอ
อ่ะโอ้ยขึ้นมาได้ไงอ่ะ อ่ะเอาคำสั่งครับผมคำสั่งผมไม่ยากนะเนี่ย
เหมือนเดิมอ่ะ
ทำไม แอบเลยโอ้อีกแล้ว
ไป
ผมอยู่เนี่ยผมจะ
บอกเลยผมอยู่ในรั้ว
ผม ไม่รู้ว่าด้วย
คุณไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ ผมยังไม่ได้แอบเลย
ตอนนี้ผมกำลังเล่นนั่งเล่นโดมิโนแบบที่เป็นชั้นที่เป็นคอนโดอ่ะ โอ้ยไดโนเสาร์ด้วย
ผมอยู่ในรั้ว
มานั่งกีตาร์เสร็จยัง
ยังอ่ะ ยังยังยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จเดี๋ยวจะบอกเอง
ขอปิดเพลงหน่อยนี่ เพลงดัง ไม่ได้ยินเสียงเนี่ย แป๊บนึงก่อน <laughs> เปิดเสียงเปิดเสียงละ เสร็จยังคุณเมล
ยัง
โอ้มันนานจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้น่ะ
นั่นสิแค่นี้เฉยๆก็โคตรนานเลย
เฮ้ยเพื่อนคอมเป็นไรเนี่ย
อะไร ไปเลยเหรอ
มันเดินเองไปข้างหน้าเองเนี่ย
<laughs> มันลื่นไงครับคุณ
ไม่เนี่ยดู มันคนปุ่ม
ปุ่มค้างหรือเปล่าคุณ
ใช่ปุ่มค้าง
เอา
อ๋อรู้ละ
เข้าไปช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ได้แล้วได้ยัง
มาแล้ว
โอเค
คุณอย่าดูของผมนะ
ไม่ดูหรอก
จริงเปล่า
อ่ะอยู่หลังคอม อยู่หลังคอมนายเลยอ่ะ ผมอยู่หลังคอมคุณเลย
โอเคเสร็จแล้ว
บาย
ไม่อยู่ในรั้วเออ
เมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่แถวนั้น อยู่ที่เดิม ผมเห็นเขาอยู่ที่เวทีนะ ผมจำได้ เขาต้องอยู่แถวนั้นแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น สัญชาตญาณพาผมมาเกิดตรงนี้
คุณอยู่ไหน
อยู่ที่เวทีนะครับที่เขาเต้นกันวันร้อยกว่าคนอ่ะ
ที่ฉากเขียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่มีอะไร
ถ้าคุณล่ะอยู่ไหน
ดูในรั้วไง เห็นผมเปล่า
ไม่เห็นนะ
แล้วคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้
ผมอยู่ที่ฉากเขียวที่เดิมเนี่ย
ผมไม่ผมไม่ได้อยู่ที่ฉากเขียว
ผมรู้แล้วครับผมกำลังหาที่สระว่ายน้ำ ที่เดิมไหมเนี่ย
ไม่นะ
ตกบันไดที่เดิมไหมเนี่ย
บันไดไหน
บันไดทางลงไปเล่นนะที่ไปเล่นเนี่ยทะเล
ไม่
คุณน่าอยู่ที่ทะเลใช่ไหม
ไม่
โอเค คนอยู่แถวๆฉากเขียวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่แถวๆฉากเขียวแล้วคุณอยู่ที่ไหนล่ะ
ไม่บอก
ใกล้ๆฉากเขียวไหมใกล้อ่ะใกล้
ไกลอยู่นะ
ๆก็อยู่
แล้วตอนนี้ผมก็เห็นฉากเขียวด้วย
เห็นฉากเขียว อ๋อโอเคผมรู้แล้ว
ตรงไหน
ไม่บอกครับผมจะหาเอง นี่แน่แน่ ชึบ ไม่มี
คุณอยู่ไหนตอนนี้
ผมอยู่ที่ระเบียงชั้นสองครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บนหลังคาฉากเขียวแล้ว มันแน่โอ๊ยตกตก ตกผมมีวิธีขึ้น ชึบเออ เฮ้ยมันยากจังเลยอ่ะคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณเห็นฉากเขียวด้วยเหรอ
ใช่
แน่นอน ชื่อเหมือนฉากเขียวก็ต้องอยู่ในนี้เลย เฮ้ยอยู่ไหนอะยากจังเลย ย่ำห้ามเดินสิครับ คุณเปลี่ยนที่คุณอยู่คุณไปเปลี่ยนที่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เดิมอ่ะแค่เดินไปเดินมาแถวนั้นเฉย
เดินไปเดินมาด้วย เห็นคุณเห็นฉากเขียวใช่ไหมครับ
ๆใช่ผมเห็นคนวิ่งไปวิ่งมาด้วย
เห็นได้ไงวะ
แถวแถวหน้าชาเขียวอ่ะ อ๋อ ตอนนี้คุณอยู่ไหนไม่รู้ละ
นี่ผมมาอยู่ที่เครื่องบินครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เร็วจังวะ อยู่ ที่นั่นมีกี่คนอ่ะ
หนึ่งคน
มีคนเต้นที่หน้าเครื่องบินไหม
มี ครับ
เลยมันไม่เห็นกูแน่นอน
ผมหาชื่อนะตอนเนี้ย ไม่ได้อยู่นอกรั้วใช่ไหม
ไม่นะ
หืม
ผมเห็นคุณอยู่บนเครื่องบินด้วยน่ะ
หืม
อยู่บนเครื่องบินใช่ไหม
อืม ผมลงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยยากจังวะ
คุณอยู่ไหน
อยู่ที่เครื่องบิน
อยากจังวะ
ก็คุณน่ะอยู่ไหน
นี่ผมเห็นคุณด้วยว่ะ
อ่ะยอมยอมยอมเฉลยมา
เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
ขึ้นมา
อุ๊ย
ขึ้นมาตรงบันไดตรงเนี้ยขึ้นมาตรงบันได ตรงบันได
บันไดไหนครับ
บันไดทางขึ้นชั้นสองอ่ะ เดี๋ยวผมจะจำเดี๋ยวผมจะบอก ขึ้นมายังเนี่ย
กำลังมาครับ
มาสิ ขึ้นมา
หนึ่งครับผมกำลังขึ้น เอ่ออยู่นี่เองเหรอ
มาอยู่ตรงนี้
ไหนครับ
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้
เอ้า
นี่ตรงนี้
แล้วเมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนั้นแล้วผมอยู่ตรงระเบียงตรงนั้นแล้วผมก็ส่องมา
ไม่นะตอนนั้นคุณ ตอนนั้น ไม่ตอนนั้นผมเดินแถวๆนี้ไงคุณอาจจะไม่เห็นก็ได้
อ๋อครับนะคำสั่งคือผมจะไปแอบแล้วคุณหาเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
แป๊บนึงนะครับผมก็แป๊บนึงนะครับคุณไปอยู่ในห้องในสักห้องหนึ่งนะครับ
โอเคได้ ผมอยู่ห้องไอ้ที่มีตุ๊กตาสีชมพูเนี่ย
โอเคครับอยู่ในห้องนั้นไปอยู่ในห้องนั้นไปครับผม
ตุ๊กตาหมี โอเคฮะ
และไม่ต้องมาครับผม
ไหนวะเนี่ย
แบงแบง
แบงแบง
บอกแล้วไม่มีใครเห็นผมแน่นอน ชึบเออนั่นแหละ อุ้ยแป๊บนึงตก อุ้ยตกอุ้ยตกอุ้ยตกโทษทีพอดีตกครับผม อันนี้ต้องมีทักษะการมองที่ดีนิดนึงถึงจะเห็นนะครับ แต่มันก็น่าจะเห็นชื่อนะ โอ้ยหล่นอีกแล้วคืออะไรเนี่ย
เป็นไรฮะอะไรก็ล่นล่นล่น
แยก
เออ
โอเคครับหาเลย
น่ะผมเห็นนั่นนั่นนั่น
ทำไมง่ายจังเลยอะคุณ
เอาก็ผมอยู่แถวๆนั้นคุณไม่รู้เหรอ
เออเนาะ อ่ะคำสั่งของคุณคือ
เหมือนเดิม
เย้อีกเรื่องเปลี่ยนคำสั่งบ้างไหมอ่ะเปลี่ยนคำสั่งบ้าง
ไม่ ได้ได้
คำสั่งคือ
เออ แป๊บนึงนะนึกก่อน
อือฮึ
เออ ตามหาไอ้ตุ๊กตาสีน้ำตาลอะ
อีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ตามหายังไม่เจอเลยนะ
เออน่า ถ้าเจอแล้วบอกด้วย เล่นน้ำสบายใจเฉียบเลย
ครั้งที่แล้วค่ะเราสองคนนะช่วยกันในการถ่ายรูปหาของครับผม ซึ่งภารกิจที่ผมยังไม่ให้ทำก็คือหาตุ๊กตาสีน้ำตาลครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ยากมาก ทุกวันนี้ผมยังหาตุ๊กตาสีน้ำตาลไม่เจอเลยเนี่ย หึเจอละ
จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่นี่มันหิน เห็นเป็นตุ๊กตานี่ว่าหินนะ
บ้าหรือเปล่า
ตอนนี้คุณคุณหินยังเหรอครับ
ยังน่ะ ผมก็ช่วยคุณตามน่ะหาเนี่ย
โอ้โหคุณจะได้ถ่ายรูปไปด้วย ใช่ไหมครับ
ผม
ที่ที่ที่ตุ๊กที่ที่ตุ๊กตาควรอยู่มันคือที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ คุณถามผมผมจะไม่ถามใคร
ถามถามเจ้าของแมปครับ
ปะ เฮ้ย เฮ้ยในเครื่องบินเข้าได้เหรอ
ได้เป็นการไปเที่ยวที่อื่นไงผมก็บอกคุณไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะที่เราเริ่มเข้ามาครั้งแรก
ไม่แต่มันเข้าไปอยู่ในเครื่องบินเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เข้าไปยังไงอะ
ก็มันมีประตูทางเข้าให้เข้าก็ไม่เข้าเนาะ
ไหนครับ คุณผมขอดูหน่อย
อืม ดูนะ นี่นะดู ดูในเครื่องนี้
เฮ้ยอ๋อเกมคุณบัคครับผม ถ้านะฮะถ้าเราเข้ามันจะเป็นการ
บั๊กที่อะไร
มันจะเป็นการให้ผมเข้าไปในเครื่องบินนะ
เนี่ย ดูเรื่องเลย น่ะเข้ามาแล้วน่ะมีคนเข้าตามแม่ตัวน่ะ น่ะ
ในเครื่องบินตุ๊กตาหมีไหม
เฮ้ยพร้อมกันเลย
ในเครื่องบินมีตุ๊กตาหมีไหมครับ
ไม่มีนะ
ผมอยากลองเข้าจังเลยอ่ะ
ก็เข้ามาสิ นายอยู่ไหนอ่ะ
ทำอะไรคนเดียวต้องเข้าไปด้วย
เห็นไหม
ไม่เห็นตุ๊กตาสีน้ำตาลเลย ผมกำลังวิ่งหาตุ๊กตาสีน้ำตาลครับคุณช่วยกันหาสิ
ก็ช่วยอยู่นี่อ่ะ เห็นเปล่า หรือว่ามันตัวเล็ก
ตัวแค่แบคทีเรียหรือเปล่า
เออใช่
ยากนั่นน่ะ
ทดลองวิอะไรวะ เห็นเหมือนหน้าหมีเลย
เนี่ยคุณครับคุณคุณเนียวครับคุณรู้จอผมผมเห็นในฟองน้ำนี่เป็นตาหมีแต่ก็จะเป็นสีสีน้ำตาล
เหรอ หมีบ้านคุณเหรออยู่ในน้ำ
อืม
เหมือนผมจะเจอหมีแต่ไม่ใช่หมี เจอคน
มันเกี่ยวอะไรกับเจอหมีแล้วครับผมรู้สึกว่าแบบผมลดรัวๆเลยอีกสักพักแล้วก็จะหยุดแล้วนะครับ เพราะแบบมันลดเพิ่มเลยอ่ะ
อยากเล่นน้ำอ่ะคุณ
ผมยอมแพ้ครับผมยอมแพ้ตอนนี้ยอมแพ้ ปิดคลิปหรือเปล่า
เออได้
นายปิดคลิปเราบอกให้มันปิดคลิปในไอไอเมอีกทีหนึ่ง อ่ะคุณแม่ครับปิดคลิปนี้หน่อย
ไม่บอก
แค่นี้เหรอโอเค
ใช่
ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันปีหน้าเด้อ
พวกนี้ก็พอมั้ง
เออนั่นแหละ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย